สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนเราพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเรียกว่าต่อเนื่องนะคะจากตอนที่แล้วนั่นเองนะคะซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักนะคะแพทย์เฉพาะทางด้านการระงับปวดนะคะที่ประจำคลินิกระงับปวดหรือว่าหน่วยระงับปวดนะคะในโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้เล่าให้เราฟังแล้วว่าเดี๋ยวนี้เรามีแพทย์เฉพาะทางด้านนี้แล้วนะถ้าใครกำลังทุกข์ทรมานกับการเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย เราก็สามารถไปพบคุณหมอได้นะคะท่านมีโอ้ วิธีการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของ ความเจ็บปวดเนี่ยหลากหลายมากนะคะในตอนที่แล้วเราคุยกันไปถึงโรคยอดฮิตที่อาจารย์บอกว่าเข้ามาที่คลินิกเยอะที่สุดก็คือกระดูกและข้อนั่นเองนะคะโดยเฉพาะคอกระดูกสันหลังนะคะแล้วก็เห็นว่าเข่าก็มีเหมือนกันแต่ว่าลอง กับเลียงๆกันไปนะคะซึ่งใครมีปัญหาอยู่ก็มาเดี๋ยวมาฟังคุณหมอกันต่อเดี๋ยวว่าจริงๆแล้วประเด็นที่เราอยากจะคุยกันก็อีกหนึ่งโรคที่เป็นโรคที่ค่อนข้างอาจจะสร้างความทุกข์ทรมานให้เราเยอะเหมือนกันนะคะที่เราได้ได้รู้เนี่ยก็คือเป็นโรคร้ายแรงก็คือมะเร็งนั่นเองนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าประเด็นที่เราจะคุยอยากจะคุยก็คือเรื่องราวของมะเร็งไม่ต้องปวดโหคำนี้ฟังแล้วแบบใจชื้นมากๆสำหรับในหลายๆคนหรือครอบครัวที่ที่กำลังประสบกับผู้ที่มีป่วยเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่เพราะว่าความเจ็บป่วยความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานในในการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเหมือน มันเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะเจอเลยแต่พอมีคำนี้ขึ้นมาก็รู้สึกอ้อเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยขอความรู้กับอาจารย์กันเพิ่มนะคะอาจารย์เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านการระงับปวดนะคะจากหน่วยระงับปวดค่ะภาควิชาวิสัญญีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาวินเทพโสภณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะได้รบกวนอาจารย์อีกหนึ่งตอนนะคะอาจารย์ค่ะตอนที่แล้วเนี่ยได้ได้ความรู้มากๆเลยค่ะถึงเรื่องราวของศาสตร์ทางเรื่องของการระงับปวดนะคะว่ามันเป็นสัญญาณชีพอีกสัญญาณชีพหนึ่งนะคะที่ทาง วงการแพทย์เราก็ได้มีกำเนิดขึ้นมาแล้วก็มีแพทย์เฉพาะทางด้านการระงับปวดด้วยแล้วก็ โรคการปวดที่เราเป็นกันเยอะๆนะคะได้ความรู้เลยค่ะแล้วก็ได้ ได้ความหวังใช้คำนี้ดีกว่าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่เหมือนเป็นความหวังเลยค่ะอาจารย์ที่จะหายจากโรคโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดใหญ่เนาะอาจารย์กระดูกสันหลังเนี่ยถ้าบอกว่าจะต้องมีการผ่าตัดมันก็น่ากลัวนะคะอาจารย์ ค่ะ
ครับ
ค่ะในปัจจุบันก็เลยอาจารย์บอกโอ้มีทางเลือกเยอะแยะมากมายในเรื่องของกระบวนการการรักษาถ้าใครสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงเรื่องราวของอีกหนึ่งโรคที่ มีความเจ็บปวดที่เรียกว่าเป็นความทุกข์ทรมานในกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการดำเนินของโรคเองหรือแม้กระทั่งเรื่องของกระบวนการการรักษาต่างๆที่เขาบอกว่าสุดๆจนบางคนแบบไม่ไหวก็มีเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องราวของโรคมะเร็งนั่นเองค่ะอาจารย์คะมะเร็งเนี่ย โดยตัวมันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดความเจ็บปวดได้มากมากมายแบบสุดๆแค่ไหนคะอาจารย์โดยเฉพาะมันแล้วเป็นมะเร็งประเภทไหนคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมะเร็งทุกประเภทเนี่ยทำให้ปวดได้หมด แต่ไม่ใช่มะเร็งทุกประเภทจะต้องปวดนะฮะเนื่องจากว่ามะเร็งเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวมันเองเนี่ยอยู่ตรงไหนยกตัวอย่างง่ายๆครับมะเร็งตับนะฮะถ้าสมมติตัวมะเร็งเองอยู่ในเนื้อตับเองเนี่ยในเนื้อตับมันไม่สามารถรับความเจ็บปวดได้นั้นมะเร็งตับตรงส่วนของเนื้อตับคนไข้จะไม่มีความเจ็บปวด เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามะเร็งอันนั้นเนี่ยขยับก้อนออกมาอยู่ที่บริเวณขอบตับหรือเราเรียกว่าแคปซูลที่หุ้มตับอยู่นะฮะคนไข้ก็จะมีอาการเจ็บปวดเนื่องจากบริเวณหรือเส้นประสาทที่รับความเจ็บปวดเนี่ยมันจะอยู่รอบๆตรงบริเวณเยื่อหุ้มตับเหล่านั้นคนไข้ก็จะมีความเจ็บปวดนั้นมะเร็งชนิดเดียวกันไม่จำเป็นว่า คนไข้ทุกคนจะต้องเจ็บนะฮะทีนี้พอมันเกิดอาการเจ็บแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมะเร็งอะไรก็ตามเนี่ยเราก็เลยต้องมีวิธีการรักษาสำหรับมะเร็งนั้นๆนะฮะเพราะว่าเราเราสมมุติว่าการการปวดปวดเนี่ยเราเราบังเอิญว่าเราเรียกมันว่าปวดเหมือนกันปวดหัวปวดขาปวดอะไรเราเรียกว่าปวดเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันปวดเหมือนกันแต่มันปวดคนละที่คนละประเภทเราเลยไม่ควรจะใช้วิธีการรักษาเดียวกันเราควรจะมีความการรักษาที่จำเพาะเจาะจงสำหรับความปวดนั้นๆ
อืม
เวลาเราปวดมะเร็งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าสมมติเริ่มปวดมะเร็งมันจะมีไกด์ไลน์หรือหรือมี แผนแผนการปฏิบัตินะฮะซึ่งแผนการปฏิบัติอันเนี้ยถูก ตีพิมพ์แล้วก็เผยแพร่โดยองค์การอนามัยโลก บอกว่าคนไข้เป็นมะเร็งเนี่ยทุกคนควรจะได้รับการรักษาแบบขั้นบันได นะก็แบบขั้นบันไดแปลว่าอะไรเขาจะแบ่งความปวดเป็นปวด น้อยปวดกลางปวดมาก นะปวดน้อยปวดกลางปวดปวดมากเนี่ยจะแบ่งตามคะแนนนะเขาจะให้คะแนนศูนย์ถึงสิบถ้าคนไข้บอกศูนย์ หนึ่ง สอง สามจะเท่ากับปวดน้อย สี่ ห้า หก เจ็ดจะเท่ากับปวดกลางแล้วก็แปด เก้า สิบคือปวดมากอันนี้คือคือคะแนนที่ให้มา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามปวดน้อยปวดกลางปวดมากก็จะให้ยาในแต่ละตัวที่ควรจะต้องให้กันต่อไป โดยที่ยามาตรฐานที่ให้ ปวดน้อยมักจะเป็นในกลุ่มพาราเซตามอล ปวดกลางมักจะเป็นยาในกลุ่มมอร์ฟีนชนิดอ่อน
อืม
ปวดมากมักจะเป็นยาในกลุ่มมอร์ฟีนระดับรุนแรง อันนี้คือวิธีการรักษาแบบมาตรฐาน เนื่องจากองค์การอนามัยโลกดูทั้งโลก เขาไม่สามารถที่จะแบ่งประเภทแล้วก็จำเพาะเจาะจงไปได้ แต่ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยคลินิกระงับปวดเราดูคนไข้เฉพาะความปวดเลย เราก็เลยต้องรักษาให้จำเพาะเจาะจงมากขึ้นไปกว่าเดิม เราเลยไม่ได้ดูแค่ตาม step บันไดขั้นบันไดเหล่านั้นแหละ เราดูองค์ประกอบอื่นๆด้วย โดยเฉพาะองค์ประกอบที่สำคัญมากๆก็คือคุณภาพชีวิตของคนไข้นะ การรักษาความปวดเนี่ยเราไม่สามารถให้สมมติคนไข้ปวดมาก กินมอร์ฟีน กินเข้าไปเลย กินเยอะๆ จุดหนึ่งก็หายปวดแต่ก็คือง่วงหลับไป ถามว่าหายปวดแต่ง่วงอยู่บนเตียงมีคุณภาพชีวิตไหมครับ ไม่มีใช่ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถ
อืม
แม้กระทั่งไปกินข้าวกับลูกหลานได้ อันนั้นถือว่าไม่มีคุณภาพชีวิต ดังนั้นการแก้ปวดที่ดีคือคนไข้ไม่ปวด และคนไข้สามารถใช้ชีวิตโดยปกติอย่างที่ควรจะเป็น เช่นถ้าถ้ายังต้องทำงานอยู่ก็สามารถไปทำงานได้ ถ้าอายุเยอะแล้วคอยอยู่บ้านเล่นกับหลาน ก็ยังต้องอยู่บ้านเล่นกับลูกหลานได้ นั่นคือเป้าประสงค์ของคลินิกระงับปวดที่เรามีไว้รักษาคนไข้มะเร็ง
อืม เพราะฉะนั้นก็เลยมีความ เหมือนเหมือนมีความจำเพาะละเอียดมากๆแล้วโดยยิ่งเฉพาะในผู้ป่วยมะเร็งที่อาจารย์บอกว่ามันมีความหลากหลายทางตำแหน่งหรืออะไรก็ตามที่จะที่จะสามารถเกิดขึ้นได้
ครับ
แต่โหมันต้องมีความแบบ
ครับ
จำเพาะเจาะจงในแต่ละบุคคลเลยใช่ไหมคะอาจารย์เนี่ย
เอ่อใช่ฮะ ทีนี้เราเรากลับมาที่เรื่องของมอร์ฟีนก่อนก็ได้
ค่ะ
นะ เนื่องจากว่าเวลาเราเราเราเป็นมะเร็ง ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไปเจอหมอทั่วๆไปหรือหมอรักษามะเร็งเอง ซึ่งอาจารย์ที่รักษามะเร็งก็ไม่ได้ดูแลด้านความปวดเฉพาะทางถูกไหม
อืม ค่ะ
ท่านเหล่านั้นก็จะให้มอร์ฟีน นะฮะ ถามว่าการให้มอร์ฟีนหายปวดไหม ก็ก็หายอยู่นะฮะ แต่มันมากับผลข้างเคียงต่างๆนานา ผลข้างเคียงที่พบบ่อยที่สุดเลยของการให้มอร์ฟีนก็คือท้องผูก
อ๋อ
ทีนี้ ก็ต้องแก้ท้องผูกโดยการให้ยาแก้ท้องผูก ใช่ไหมฮะ ดังนั้น อันนี้ผลข้างเคียงที่พบน้อยที่สุด เออมากที่สุด ถัดมาก็คือเวียนหัว ถัดมาก็คลื่นไส้อาเจียน ใช่ไหมถัดมาคือเอ่อง่วงซึมไม่อยากทำอะไร
อืม
อันนี้คืออันที่พบบ่อยและเห็นได้ชัดกับคนไข้ แต่การให้มอร์ฟีนแล้ว สิ่งข้างเคียงหรือผลข้างเคียงที่เราไม่เห็นนะปัจจุบันเรามีการศึกษาเยอะมากฮะทางทาง ปวดเราพบว่าพอเราเอาไปศึกษาทางห้องปฏิบัติการหรือทางห้องแลบแล้วเราพบว่า สัตว์ทดลองที่ได้มอร์ฟีนเป็นระยะเวลาหนึ่ง ภูมิคุ้มกันของสัตว์ทดลองเหล่านั้นจะแย่ลง
อืม
แปลว่าอะไรฮะแปลว่าการรักษาโรคก็จะแย่ลงด้วยการตอบสนองต่อการรักษาโรคก็จะแย่ลงด้วย
อืม
สัตว์ทดลองที่เป็นเบาหวานน้ำตาลจะเพิ่มสูงขึ้นกว่า
อ๋อ
กลุ่มที่ไม่เป็นเบาหวานและอันนี้เนี่ยการทดลองนี้ก็จริงๆก็พิสูจแล้วในคนด้วยนะฮะเพราะว่าเริ่มต้นเราศึกษาในสัตว์ทดลองก่อน ทั้งความภูมิคุ้มกันต่ำ เป็นเบาหวานที่มากขึ้นถ้าสมมุติมีอาการติดเชื้อหรือมีแผลตรงไหนก็ตาม
อืม
ก็จะมีอาการติดเชื้อหรือมีแผลที่รักษาหายยากขึ้น
อืม
สุดท้ายเราเป็นมะเร็งก็เราอย่าอย่าเอาเราเป็นมะเร็งคนไข้คนหนึ่งเป็นมะเร็ง
ค่ะ
นะคนไข้คนหนึ่งเป็นมะเร็งต้องไปรักษาโดยการให้คีโมหรือการฉายแสง แต่ตอนนี้ปวดมากลูกให้กินยามอร์ฟีนอ่ะง่วงมาก
อืม
ทีนี้ก็ไปไม่ไหวก็ต้อง งดการไปโรงพยาบาลเพื่อจะให้คีโมหรือเพื่อการฉายแสงเพื่อการรักษานั้นก็ขาดการรักษาก็ทำให้โรคลุกลามไปมากกว่าเดิมทำให้ผลการ
อืม
ไม่ได้ดีเท่าเท่าที่ควรอันนั้นคือสิ่งที่เราพบเจอมากับการรักษามะเร็งที่ที่ในอดีตจนถึงเกือบจะปัจจุบันที่เราพบมานั้นเราก็เลยต้องมาคุยกันใหม่หรือมารีไวซ์ใหม่ในวงการแพทย์ระงับปวดว่า
อืม อืม
เอ๊ะมอร์ฟีนเป็นแบบนี้ไม่มีปัญหาเยอะแยะขนาดนี้เราต้องทำอะไรเราจะต้องแก้ไขยังไงนั้นเราก็เลยหาวิธีแก้ไขใหม่นะฮะอันที่หนึ่งคือ
อืม
ถ้ามีเส้นประสาทที่จำเพาะเจาะจงกับ อวัยวะนั้นๆ เช่นเป็นมะเร็งตับอ่อนอันนี้เป็นอันที่ดีที่สุดผลการรักษาดีที่สุดคือมะเร็งตับอ่อน เรารู้ว่ามีเส้นประสาทเส้นหนึ่งมันไปเลี้ยงที่ตับอ่อนเลย นะฮะและเส้นประสาทเส้นนี้หาเจอไม่ได้ยากเกินไป เราจะเอาผู้ป่วยมาทำลายเส้นประสาทนั้นทิ้งโดยการฉีดสารทำลายเส้นประสาท หลังจากทำลายเส้นประสาทนั้นทิ้งเส้น ไม่ว่ามะเร็งจะเป็นยังไงคนไข้จะไม่สามารถรับความปวดเข้าสู่ความรู้สึกในสมองได้
อืม
เนื่องจากเส้นประสาทอันนั้นตายไปแล้ว ซึ่งระยะการตายของเส้นประสาทจะมีอยู่ประมาณหกเดือนโดยการใช้ยา นะฮะก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็กลับมาใหม่แต่คนไข้ช่วงนั้นก็ไม่ปวดสามารถไปรับการรักษาต่างๆนานาได้โดยไม่ต้องกินมอร์ฟีนหรือไม่ต้องกินยาแก้ปวดเพื่อที่จะ
อืม อืม อืม
ต้องได้ผลข้างเคียงต่างๆนานาของยาแก้ปวดอย่างที่ตะกี้กล่าวมา ครับ
อืมแล้วก็คือสามารถมีคุณภาพชีวิต ในช่วงนั้นได้แบบดีขึ้นมากอาจจะ
ใช่ครับ ก็อยากทำอะไรก็ได้
ไป ไปไหนมาไหนกับลูกโอ้โหฟังดูแล้วมันโอ้โหดีมากค่ะอาจารย์ค่ะเพราะบางคนเราก็ไม่รู้เราก็รู้สึกว่ามอร์ฟีนก็คือ ก็คือยาเทวดาแล้ว <laughs> สำหรับผู้ป่วยอะตอนนั้นเราก็จะรู้สึกแบบนั้นแล้วว่าเอะอะก็แบบยังไงก็ขอมอร์ฟีนไว้ก่อนแต่ว่าเออพออาจารย์มาอธิบายอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าโอ้มันก็มีทั้งผลข้างเคียงมีสิ่งที่มันกระทบในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
แต่แต่พอเราไปแก้ตรงนี้เลยที่ตัดตัดเหมือนกับวงจรความเจ็บปวดด้วยการรับรู้เส้นประสาทอันนี้โอ้มันน่าจะดีกว่ามากแล้วก็มันน่าจะขาดแบบ ไปเลยความรู้สึกอะค่ะยามันอาจจะไม่ถึงมันก็จะมีปวดบ้างอะไรบ้างแต่นี่คือมันน่าจะคุมได้เลย ใช่ไหมคะส่วนใหญ่ที่ที่เป็นเคสที่อาจารย์ดูแลมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือมันแล้วแต่ว่าอวัยวะนั้นๆเนี่ยมีเส้นประสาทซึ่งอย่างที่บอกเมื่อตอนที่แล้วนะฮะว่าความรู้ทางการแพทย์ของการระงับปวดเนี่ยมันพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะใหม่
อืม อืม ค่ะ
ปัจจุบันเราก็มีเส้นประสาทที่
อืม
ที่เราเรียนรู้แล้วเราก็ศึกษาเจอหลายที่ในร่างกายว่าถ้าเป็นตรงนี้เราจะทำลายเส้นประสาทนี้ถ้าเป็นตรงนี้เราจะทำลายเส้นประสาทตรงนี้เราไม่ได้หาเจอทุกเส้นในปัจจุบันแต่ว่าถ้าบังเอิญเป็นเส้นที่หาเจอการทำลายเส้นประสาทนั้นควรจะทำมากกว่าหลายๆท่านก็จะรู้สึกว่าโอ้ยทำลายเส้นประสาทฟังดูน่ากลัวจังเลย
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กินมอร์ฟีนก่อนดีกว่าไหมแต่จริงๆแล้ว
อา
โดยประสบการณ์ของหมอเองคนไข้ที่เคยทำลายเส้นประสาทไปเขาจะรู้สึกว่าไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่คิดเลยมันเสร็จภายในเวลา สิบถึงสิบห้า นาที
อืม
แล้วก็ยามาทั้งหมดกินมอร์ฟีนมาเยอะมากจนเบลอจนงงไม่สามารถทำอะไรได้เขาเลิกได้หมดแล้วเขาก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติ เขาสามารถขึ้นรถแท็กซี่มาให้คีโมและฉายแสงเองโดยที่ไม่ต้องให้ญาติพามาเพราะเขาไม่เบลอเขาไม่อะไรเลยเขาก็เดินทางมาเองไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วก็ใช้ชีวิตของเขาได้มารักษาได้อย่างเป็นปกติพบว่าบางคนเป็นเป็นคุณพ่อต้องต้องยังต้องทำงานอยู่พอทำสิ่งนี้ปุ๊บเขาสามารถกลับไปทำงานต่อได้ร่วมกับมีวันหยุดก็มารักษาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องให้
อืม อืม อืม
ให้คุณแม่ ลาออกจากงานเพื่อมาดูแล อะไรอย่างเงี้ยฮะมัน
อืม
มันทำให้ คือคือการทำรักษาปวดที่ถูกต้องมันทำให้ระบบทั้งระบบระบบครอบครัวระบบการดูแลทั้งหมดนี้เปลี่ยนแปลงไปเลย
อืมคุณแล้วก็เรียกว่าความความ จิตใจของตัวคนไข้เองการที่เราได้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มีคุณภาพชีวิตที่เป็นปกติได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติมันก็จะยิ่งส่งผลให้เรื่องของการรักษาก็ยิ่งน่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วเราเราพูดถึงความเศร้าอันนี้ก็เป็นข้อข้อที่น่าน่าคุยกันนิดหน่อย
อืม ค่ะ
คนไข้ที่ที่เป็นมะเร็ง ไม่ว่าก็ตามใครก็ตามที่รู้สึกว่า มีคนบอกว่าโอ้มีคนวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งแล้ว
อืม
เป็นคนแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตามเป็นคนจิตใจสู้ขนาดไหนก็ตามเนี่ยคนไข้ต้องมีความเศร้าเกิดขึ้น แต่เศร้านั้นอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้เศร้าเพราะเป็นคนเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วลึกๆก็ต้องเป็นคนเศร้าดังนั้นถ้ามาที่คลินิกแล้วปวดเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะดูแล้วคุยกับคนไข้แล้วก็ประเมินคนไข้ก็คือมีความเศร้าไหมมีความเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะสามารถเอ่อ เอ่อเขาเรียกปรับตัวกับสิ่งนี้ได้ไหมถ้าได้หรือไม่ได้เราอาจจะต้องให้ยาต้านเศร้าสำหรับคนไข้
อื
ซึ่ง
ม
จำเป็นมากที่จะต้องให้ในคนไข้ที่ ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง หลายๆทีเราบอกว่าคนไข้เข้มแข็งโอ้ไม่มีใครเข้มแข็งขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าเป็นมะเร็งมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
อืมใช่ใช่เลยค่ะอาจารย์เป็นเป็นโรคที่ไม่มีใครอยากได้ยินไม่ว่าจะเป็นกับเราเองหรือกับคนที่เรารักหรือว่าคนในครอบครัวเลยนะคะซึ่งพอถึงตรงนี้เนี่ยแต่พอคน คนได้ฟังเรื่องของการระงับปวดอย่างที่แบบใหม่นะคะที่อาจารย์ได้บอกไปเรื่องของการดูแลเส้นประสาทแล้วตรงนี้ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าไม่ได้เจ็บปวดเลยการทำลายเส้นประสาทแต่คำว่าทำลายเส้นประสาทเนี่ยมันก็ฟังดูน่ากลัวแต่อย่างแรกเลยคือต้องบอกอาจารย์บอกว่าทำลายเส้นประสาทเนี่ยเดี๋ยวหกเดือนเขาก็เขาก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อาจสบายใจได้แต่ทีนี้สองขั้นตอนที่อาจารย์บอกอุ้ยใช้เวลาไม่นานมันมีขั้นตอนกระบวนการยังไงแบบเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์
การทำลายเส้นประสาทเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือ สมัยก่อนในหนังสือนะฮะตอนหนังสือโบราณทั้งหลายแหละเขาจะเขียนเรื่องการทำลายเส้นประสาทไว้เหมือนกันแต่การทำลายเส้นประสาทด้วยเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยมันทำยากมาก ดังนั้นเนี่ยมันจะอยู่ขั้นสุดท้ายคนไข้ต้องโอ้โหไม่ไหวแล้วกินมอร์ฟีนมาเยอะมากแล้วกินแล้วไม่หายปวดก็ส่งไปทำลายเส้นประสาท แต่ปัจจุบันเนี่ยวิวัฒนาการมัน พัฒนาไปเยอะนะดังนั้นเนี่ยเราพบว่าการทำลายเส้นประสาทยิ่งทำลาย ตอนแรกเริ่มยิ่งตอนเริ่มเป็นยิ่งดีเพราะอะไรเพราะว่าพอเราเป็นโรคไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
เม็ดเลือดก็ไม่ปกติการแข็งตัวของเลือดก็ไม่ปกติเกล็ดเลือดก็ต่ำลงทำให้มีโอกาสที่เลือดออกมากขึ้นการทำลายเส้นประสาทอาจจะทำไม่ได้นะดังนั้นถ้าทำลายขึ้นเนี่ยก็จะดีกว่านั้นส่วนตัวหมอจะแนะนำว่าถ้ารู้สึกเริ่มปวดต้องปรึกษาเลยว่าถึงเวลาหรือยังที่ควรจะทำลายเส้นประสาท
อืม
การทำลายเส้นประสาทเนี่ยปัจจุบันแล้วส่วนใหญ่เราทำลายโดยการใช้เอ็กซเรย์นำทางคนไข้จะนอนอยู่ใต้เครื่องเอ็กซเรย์เริ่มต้นเอาใหม่ฮะเริ่มต้นก็คือตรวจร่างกายมาแล้วปกติดี
อืม
ปกติ คนไข้มาตามนัดคนไข้จะไปนอนอยู่ใต้เครื่องเอ็กซเรย์นะเครื่องเอ็กซเรย์จะทำให้เราเห็นกระดูกต่างๆนานาของคนไข้แล้วเรารู้ว่า เส้นประสาทเนี่ยจะเดินทางอยู่ตรงบริเวณนี้ของกระดูกแล้วเราก็เอาเข็ม พาไปพร้อมกับเอ็กซเรย์ไปจุดที่เราคิด
อืม
เรียนรู้มาว่ามันอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ฉีดสารเส้นประสาทไปโดยกระบวนการทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่นานมากอย่างที่บอกก็ประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้า นาทีดังนั้นความเจ็บก็เท่ากับการเจ็บเจ็บของการฉีดยาหนึ่งที
อืม
ไม่ได้เจ็บเหมือนผ่าตัดไม่มีแผลเป็นมีดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นแค่เข็ม หนึ่งอันหรือสองอันแล้วแต่ บริเวณ
อืมเหมือนฉีดเหมือนไปหาหมอไปฉีดยา
ถูกต้องฮะแต่ต้องฉีดยาแบบเขาเรียกอะไรแม่นจุดก็เลยต้องใช้เอ็กซเรย์หาจุดให้เจอแล้วก็เอาเอ็กซเรย์นำทางเข็มเข้าไปให้อยู่ในที่ที่เราต้องการอย่างแน่นอน
ค่ะภายใต้เครื่องเป็นการฉีดยาภายใต้เครื่องเอ็กซเรย์โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยเฉพาะนะคะแต่ก็ต้องไม่แต่ว่าไม่ต้องมีต้อง
ใช่ครับ
admit อยู่ไม่ต้องมี follow up อาการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถึงบอกว่าถ้าคนไข้มาตอนโทรมมากๆแล้ว
อ๋อ
รักษามะเร็งไปนานมากแล้วโทรมมากกลุ่มนั้นอาจจะต้องแอดมิดถ้าจะทำจริงๆต้องมาดูว่าค่าเลือดเหมาะไหมแล้วหลังทำจะเกิดปัญหาอะไรไหมแต่ถ้ามาตอนที่ยังเพิ่งวินิจฉัยมาใหม่ๆแล้วเริ่มมีอาการปวดเริ่มได้กินมอร์ฟีนเม็ดแรก
อื ม อื
คนเหล่านี้ก็กลับไปก็เลิกกินมอร์ฟีนก็ไม่ต้องกิน
อืม ก็คือเหมือนไม่ต้องเริ่ม ไม่ต้องเริ่มที่จะประชนกับการ การมีผลข้างเคียงจากมอร์ฟีน พอคุณหมอทางนั้นเริ่ม อ่ะ มีการปวดต้องเริ่มจ่ายมอร์ฟีนปุ๊บ ก็คือมาพบคุณหมอเฉพาะทางด้านการดูแลปวด แล้วก็ดูแลเรื่องของเส้นประสาทไปเลย จบ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะ ซึ่งตรงนี้ ผลข้างเคียงของการทำแบบนี้มีไหมคะอาจารย์ หรือข้อห้ามอะค่ะ
ข้อห้ามหนึ่งก็คือ การแข็งตัวของเลือดไม่ปกติอย่างที่ตะกี้กล่าวไป
อ๋อ
อันอื่นก็คือถ้าสมมุติมีมะเร็งขวางทางเอาไว้มีก้อนมะเร็งต่างๆนานาบังก็คงทำไม่ได้อวัยวะอะไรที่ที่อันตรายมาบังก็ทำไม่ได้ดังนั้นมันต้องดูเป็นรายๆไปว่าทำได้หรือเปล่าแล้วก็เป็นอวัยวะที่ทำได้อย่างที่บอกฮะเราปัจจุบันความรู้เรายังไม่ได้มากพอยังไม่สามารถทำได้ทุกอวัยวะในร่างกายเราก็ทำอวัยวะในร่างกายเท่านั้นนะดังนั้นคำถามต่อมาก็จะต้องเป็นว่าแล้วในอวัยวะที่ทำลายเส้นประสาทไม่ได้ล่ะเราแนะนำว่าควรจะต้องทำอะไร
อืม ค่ะ
สำหรับการแก้ปวดนะฮะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการกินมอร์ฟีนต่อไปอยู่ดีแต่เราพบว่ามอร์ฟีนถ้ากินเยอะๆโดสเยอะๆมันไม่ดีปัจจุบันวิวัฒนาการอีกอันหนึ่งก็คือการใส่มอร์ฟีนเข้าไปในไขสันหลังก็เป็นการ
อืม
แก้ปวด มะเร็งที่ดีมากๆวิธีหนึ่ง
อืม
นะฮะเพราะว่าการกินมอร์ฟีนกว่าจะกินแล้วกว่าจะเข้าไปในร่างกายมอร์ฟีนออกฤทธิ์ที่สมอง กินเข้าไปปุ๊บผ่านกระเพาะผ่านตับผ่านไตผ่านอะไรกว่าจะดูดไปถึงสมองเนี่ยสมมุติเรากินสิบมิลลิกรัมเนี่ยกว่าจะไปถึงสมองประมาณสักสามมิลลิกรัมสองมิลลิกรัมเท่านั้น
อืม อืม
ในคนที่ไม่แข็งแรงคนที่ป่วยอยู่อาจจะไปถึงแค่หนึ่งมิลลิกรัมที่เหลือคือผลข้างเคียง
อืม
side effect หมดเลยท้องอืดอะไรต่อมีอะไร
อืม
ดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราใส่เข้าไปในไขสันหลังซึ่งติดกับสมอง
ค่ะ
พบว่าดีกว่าจริง concept นี้ถูกถูกพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องเพราะว่าอย่างสมมุติเรากินมอร์ฟีนสิบมิลลิกรัมเข้าปาก การฉีดมอร์ฟีนเข้าไขสันหลังจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมเท่านั้น
อืม
จะ เท่ากันนะฮะแล้วก็จะเลยมีการพัฒนาคิดค้นเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อจะให้มอร์ฟีนเข้าไขสันหลังตลอดระยะเวลาที่เป็นมะเร็งนะอันนี้เป็นการผ่าตัดเล็กๆใส่เครื่องซึ่งในเครื่องนี้จะสามารถบรรจุมอร์ฟีนได้ปริมาณหนึ่งแล้วเครื่องนี้จะค่อยๆให้มอร์ฟีนเข้าไขสันหลังไปเรื่อยๆดังนั้นช่วงที่ได้มอร์
อืม
อาการปวดก็จะเบาลงและผลข้างเคียงที่เรากล่าวมาในตอนแรกที่เกิดขึ้นจากมอร์ฟีนก็จะน้อยมากเนื่องจากปริมาณมอร์ฟีนได้ได้เข้าไปมันน้อยเหลือเกินจากสิบมิลลิกรัมจะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม จาก ยี่สิบ มิลลิกรัมจะเหลือ ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมเท่านั้นเอง
โหการรักษานี้ว้าวมากค่ะอาจารย์ดูเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ถูกพัฒนาไปแบบมอร์ฟีนแคปซูลใส่เข้าไปในไขสันหลังนี้แบบดูเป็น
ใช่ครับ
เทคโนโลยีแบบว่าหุ่นยนต์แบบไฮโซมากค่ะอาจารย์น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะอาจารย์โหนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งหนึ่งในการดูแลความเจ็บปวด
ใช่ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในการดูแลความเจ็บปวด ซึ่งอย่างที่บอกมันพัฒนาไปอย่างมากเลยฮะ แต่ว่ามันคนรู้จักน้อย คนเข้าถึงน้อยเพราะว่ากว่าจะมาถึงคลินิกระงับปวด
อืม
ถ้าไม่มีคนส่งมา เจ้าตัวก็คงไม่ได้มาอีก
อืม
ถ้าไม่มีใครรู้จักเคยรักษามาก่อน เจ้าตัวก็คือไม่รู้เหมือนกัน ดังนั้นกว่าคนจะมาถึงได้เนี่ยมันยากมาก นั้นก็เลยปัจจุบันเรายังยังเราทำเยอะระดับหนึ่งแหละฮะ
อืม
แต่ว่า เราอยากจะทำให้เยอะกว่านี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้น การรักษาเองก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ปวดไม่เจ็บไม่ทรมาน ลองลองลองคิดดูนะฮะว่าถ้าสมมุติเราปวดเจ็บทรมาน เราจะโทรมมากอยู่บนเตียง แต่ถ้าปวดเจ็บเราจะเดินไปไหนจะไปรักษาอะไรเราจะไม่โทรม
อืม
เพราะว่าเราไม่มีความรู้สึกเหล่านั้น ดังนั้น
อืม
เขาเรียกอะไรฮอร์โมนความเครียดมันไม่หลั่งออกจากร่างกาย เราก็เลยจะรักษาได้ผลดีกว่าครับ
อืม อืมค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยดูเป็นเหมือนกับเป็น เหมือนกับเป็นประเด็นที่ทางรายการก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะอาจารย์ที่อีกเป็นอีกหนึ่งที่ช่องทางที่จะได้ประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการรักษาเรื่องของการระงับปวดหรือการควบคุมความเจ็บปวดที่ควบคู่ไปกับการรักษาอย่างโรคร้ายแรงอย่างเช่นมะเร็งมากๆเพราะว่ามันจะมีผลผลกับ เรียกว่าการหายการดำเนินของโรคถ้าเกิดว่าเราปวดอยู่แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือให้มอร์ฟีนไปก็ยิ่งทำให้ โรคอาจจะทำให้แย่ลงหรือแม้กระทั่งจะไปรักษาก็ไปไม่ไหวให้คีโมต่อให้กระบวนการรักษาต่อก็ร่างกายก็ไม่ไหวเพราะมันปวดทรมานเหลือเกินมันไม่อยากกระดุกกระดิกตัวไปทำอะไรอยากจะอยู่แต่กับมอร์ฟีนอย่างนี้แต่ว่ามันก็ทำให้ส่งผลให้กระบวนการการรักษาเนี่ยมันเร็วขึ้นดีขึ้นง่ายขึ้นแต่ใดๆก็ตามคือเราต้องรู้จักว่ามันมีทางเลือกในการรักษาแบบนี้และสามารถมาพบคุณหมอได้ เร็วท่วนทันท่วงทีตั้งแต่เนิ่นๆอย่างที่อาจารย์บอกว่าได้มอร์ฟีนอันแรกก็มาพบได้เลยแต่ตรงนี้จุ๊บคิดว่าอย่างลงในโรงเรียนแพทย์เนี่ยอาจารย์หมอน่าจะรู้จักแล้วก็น่าจะส่งต่อกันเป็นเรื่องปกติแล้วแต่ว่าในโรงพยาบาลอื่นๆหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบตรงนี้ก็อยากจะเป็นสื่อให้ประชาชนใช่ไหมคะอาจารย์ได้ทราบว่าตรงนี้มีอยู่แล้วก็เป็นทางเลือกที่ให้เขาสามารถมาพบคุณหมอได้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีผลิต หมอ เฉพาะทางนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ หลายๆ หัวเมืองใหญ่ๆ ก็เริ่มเริ่มจะมีแล้ว แต่อาจจะยังไม่เยอะมากอาจจะหายากนิดหน่อย ก็ยังยังอาจจะต้องไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ จุฬารามาศิริราชอะไรอย่างนี้ต่อไป แต่ว่าในในหลายๆหัวเมืองก็เริ่มจะมีมากขึ้นละที่เราเราพยายามจะผลิตออกไป ให้มีหมอเฉพาะทางแบบนี้มากขึ้นครับ
ค่ะเรียกว่าอาจารย์มาสองตอนในตอนนี้เรียกว่าเป็นความหวังมากๆค่ะอาจารย์เพราะอย่างที่บอกคือความเจ็บปวดมันเป็นความทุกข์ทรมานมากๆไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นโรคไม่ร้ายแรงอย่างเช่นปวด คอบ่าไหล่หรือว่าออฟฟิศซินโดรมอันนั้นมันก็ทรมานกับหลายคนที่ปวดหลังที่แบบนอนไม่ได้ขยับตัวขับรถไม่ได้หรืออะไรก็ตามก็ทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันมันคุณภาพชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปหรือแม้กระทั่งโรคร้ายแรงอย่างเช่นมะเร็งที่สำคัญถึงชีวิตแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการรักษาไม่ใช่แค่ชีวิตเราด้วยนะคะมะเร็งเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตทุกคนในครอบครัวอย่างที่อาจารย์ได้บอกเลยว่าถ้าเราควบคุมความเจ็บปวดได้เนี่ยชีวิตของคนในครอบครัวก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะไม่ใช่แค่แค่ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดไม่ใช่แค่การระงับปวดแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในกระบวนการการรักษาและเป็นกระบวนการที่รักษาทั้งครอบครัวเลยนะคะอาจารย์เนี่ยว่าวันนี้เรียกว่าได้สองตอนนี้ได้รับความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็เปิดโลกมากๆสำหรับเรื่องราวของการ ระงับปวดสำหรับแพทย์เฉพาะทางด้านการระงับปวดนะคะแล้วก็มีคลินิกระงับปวดรวมถึงหน่วยระงับปวดในหลายๆที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยก็สามารถเข้าใครสนใจก็สามารถไปติดต่อได้ยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปที่ทางจุฬาได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะที่เป็นที่หน่วยระงับปวดนะคะทางภาควิชา
หน่วยระงับปวดตึกภปรชั้นสิบเก้าครับ
ค่ะ ค่ะอยู่ในภายใต้ภาควิชาวิสัญญีค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่สละเวลามาให้กับเราถึงสองตอนด้วยกันค่ะอาจารย์ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการในวันนี้นะคะแต่แน่นอนนะคะหมดเวลาแล้วสาระความรู้นะคะยังคงสับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นประจำในรายการวันนี้จุ๊บจิ้มลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ